หวัดดีครับผม FC รถไถฟอร์ดครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้เราก็มาเบิ่งอาจารย์ใบรถไถฟอร์ดครับผม โอ้ อาจารย์ใบปวดหัวครับผม ดินกะแข็ง แก่นแฮงครับมื้อนี้ ดินกะแก่น หญ้ากะหลายครับมื้อนี้ อู้ย เห็นแต่หลังคารถพ่อกีดีนะครับพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ ดินแก่นครับผม ดินแก่น หญ้ากะหลายครับมื้อนี้ ปุ๊ อาจารย์ใบปวดหัวเลยครับพี่น้องเอ้ย โอ้ เบิ่งติล่ะครับพี่น้อง เป็นได พิจารณาซอยกันแน่นี่ มันคือมาฮุกว่ามันดงเสือแท้ครับ โอ้ย ดงเสือดาวบ่นี่เหรอ เห็นแต่หลังคารถติครับพี่น้อง มึงเนี่ย มาแล้วได้นี่ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วครับเพื่อนน่ะ แต่ว่าเห็นแต่หลังคามึงติล่ะ โอ้ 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 โอ้ย ฮุกว่าเป็นดงเสือดาวเว้ย งานเข้าเพิ่นผู้ใบล่ะครับ ดินแก่นหญ้าหลายนี่ เอาลองเบิ่งโลด ถ้ารถไถน้อยเนี่ยว่ามันกินหญ้าล่ะครับงานนี้ แต่ว่า รถไถฟอร์ดเฮาก็น่าสิแก้ไขปัญหาได้ครับผม เพราะว่าหญ้าหลายๆ จั่งซี้ก็บ่ได้ย้านดอกครับผมนี่ สั่งลุยอย่างเดียวล่ะครับ โอละนอก็บ่มีล่ะครับ หันเจ้ายาวลูกเดียวล่ะครับ สำหรับรถไถฟอร์ดของเฮามื้อนี้ เอ้ย ฮุกปานดงเสือเนาะ พูดอะ เออ เออ มุ่นเอเด้ครับผม เบิ่งติล่ะ หน้างานของเพิ่นผู้ใบนี่บ่ให้ปวดหัวได้จั่งใดครับผม แต่ว่าเพิ่นผู้ใบนี่แก้ไขปัญหาเบื้องต้นได้ทันทีเลยครับผม หญ้าหลายๆ หนาๆ จั่งซี้ บ่ต้องกังวลครับผม สำหรับวิธีไถของเพิ่นผู้ใบนี่ อ่ะ ต้อนรับเสมอครับผม โอ้ ปลูกอีหลีครับผม ป่าไม้ป่าไหลแตกกระเจิงแล้วนะครับผม โอ้ โอ้ เอ้ย ว่ามันเข้าใกล้บ่ได้ล่ะครับงานนี้ เป็นไงครับพี่น้อง เป็นไง โอ้ โอ้ ฝากถึง FC นี่เด้อครับเด้อ ผู้ใดต้องการรถไถฟอร์ด หรือว่าก่อนที่จะตัดสินใจซื้อของอิหยังก็ซ่าง ทุกสิ่งทุกอย่างครับผม ต้องศึกษาด้วยตัวเองนะครับเด้อ ต้องศึกษาด้วยตัวเองเบิ่งว่าในกรณีแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ หรือว่าอาจสิ มันก็เว้าบ่ได้เนาะ เพราะมันมักไผมักมันเนาะครับเนาะ ก็แล้วแต่ที่ตัดสินใจซื้อเอา ก่อนที่จะซื้อรถหรือว่าซื้อหยังก็ซ่างครับ แต่ละอย่างแต่ละชิ้นนี่ ของมันมีคุณค่า เฮาต้องพยายามศึกษาหรือว่าเบิ่งก่อนที่เฮาสิตัดสินใจซื้อนะครับผม เพราะว่าระบบรถไถฟอร์ดเฮาก็ราคา 300,000 400,000 500,000 600,000 700,000 800,000 เนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่าครับผม สำหรับกับรถที่เอามาทำงาน โอ้ เฮาก็ต้องเบิ่งนำว่าหน้างานของเฮานี่เป็นลักษณะแบบใด ถ้าเฮาเอามาไถหรือว่าบุกเบิกตามธรรมดาทั่วไปก็เล่นเพลาเดียวเนี่ยก็โอเคครับผม หรือว่าอาจจะมีพวกเพิ่นเฮ็ดไร่อ้อยเนาะ อยู่แถวมุกดาหาร แถวนิคมคำสร้อย แถวหยังก็ซ่างครับ ไล่ๆๆ ไปทางพุ้น เพิ่นเฮ็ดไร่อ้อยหลาย เพิ่นมีแต่เล่นบัก 6610 พู้นแหล้วครับ บ่ว่าสิเป็นเพลาเดียวสองเพลา รถสองเพลานี่ก็น่าสิออกหลายครับช่วงนี้ ราคา 600,000 กว่า 700,000 กว่านี่ โอ้ย บิวใหม่งามขนาดนี้ครับผม อาจารย์เพิ่นบิวใหม่อย่างเกือบ 100% ครับผม บิวใหม่อย่างเกือบ 100% ครับผม โอ้ย ครับผลงานรถไถฟอร์ด จากดินแก่นๆ ครับผมนี่ นี่ไหนครับพี่น้อง ดินแก่นๆ นี่ก็เอาได้เบิดเลยครับ โอ้ อาจารย์ใบเกาหัวยอกๆ เลยนะครับผม ดินมันแก่น ดินแก่นหญ้าก็หลายครับผม ส่วนในเทิงนี่ อู้ หญ้าหนาอีหลีครับ แต่ว่าทางใต้นี่ โอ้ บ่ใช่ปัญหาดอกส่ำนี้ครับ ดินอ่อนอยู่ เพราะว่าช่วงนี้เพิ่นก็ โอ้ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำไปแล้ว มันแนวมันไฮ่เนาะครับเนาะ มันอยู่สูงติล่ะ มันก็เลยแก่นติเนาะ น้ำมันก็แห้งก็หยังเบิดเลยเนาะ มันก็แก่นติล่ะ อ่ะ ฝากถึง FC เพิ่นก็อย่าลืมนะครับเด้อ ใครต้องการรถไถฟอร์ดก็เก่งกังกันเข้ามาครับผม เบอร์โทรก็มีเบอร์เดียวครับผม มีเบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับ 086 241 5156 ครับผม โทรได้หรือว่าปรึกษาได้ ปรึกษาได้ครับผม เรื่องรถไถฟอร์ด อาจสิมีปัญหาเล็กน้อย หรือว่าอาจสิแก้ปัญหาบ่ได้อยู่กลางไฮ่กลางนาก็โทรเข้ามาได้ครับผม ปรึกษาได้ครับผม เรื่องรถไถฟอร์ดครับผม เดี๋ยวอาจารย์เพิ่นสิแนะนำเองครับ ว่าในกรณีแบบนี้หรือว่าลักษณะแบบนี้ อาจสิมีการแก้ไขปัญหาได้ แต่ว่าของเพิ่นผู้ใบ้นี่ ของเพิ่นบ่ได้ยากนะครับ เพิ่นฮู้จักเฮ็ดจักหยังเนาะ เพิ่นเบื้องต้นเพิ่นก็แก้ไขเฉพาะหน้าก็ถือว่าดีพอสมควรเลยครับ โอ้ย มันซ่อนแต่หญ้าเลยนะครับ โอ้ย จังหลายครับ จังหลายครับพี่น้องเอ้ย โอ้ย เดี๋ยวนะครับพี่น้อง โอ้ย เอ้ย เอ้ย สุดยอดเลยครับ บาดนี้มึงที่ละคน เอ้ย บักโดงเสือนี่เปลี่ยนบายหลายครับผม ราบเหมือนหน้ากองเลยบาดนี้ เป็นไงครับพี่น้อง ผลงานรถไถฟอร์ดครับผม FC ลองศึกษาเบิ่งครับผม สำหรับผู้ที่ต้องการรถไถฟอร์ดครับผม หรือว่าอาจจะมีการมาซ่อมบำรุง อาจารย์ก็รับเด้อครับเด้อ บ่ว่าสิเป็นระบบสี ระบบเช็คเครื่อง เช็คช่วงหางช่วงหยังก็ว่าไปครับผม ยกช้ายกเร็ว หรือว่า FC เพิ่นอยากได้ ต้องการหรือว่าอาจสิบ่พอใจในจุดนั้นก็ได้ครับ สั่งได้ครับผม อาจารย์เพิ่นรับเด้ เช็ครถเช็คหยังก็เฮ็ดเบิด เออ โอ้ แล่นบายหลายครับบาดนี้ เป็นไงครับพี่น้อง เอ้ย อย่าจื่อบ่บาดนี้ เอ้า ไผได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ หรือว่าไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม